คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์รับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์ณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้อุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้า จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุตสาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เอาเวลาเข้ามาค้างมาปฏิบัติธัมมะกันที่นี่ นะ ตอนเย็นเนี่ยเขาจะไปไขออกมาดูกัน ออกมาดูกัน อันนั้นมีกุญแจก็ไม่ดึงออกแช่ไว้กันนะ เพื่อใครมีศรัทธาต้องการจะอ่านก็ได้นี่ก็มี โน่นก็มีไม่ไขกุญแจ นะฮะ อ้าวตกลง ทราบลัคนาที่จตุกะของ อวิชชาแล้ว นะทราบแล้วอาจจะจำไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมก็จำไม่ได้เวลาพูดเรื่องนี้ทุกทีก็ต้องยกตำราไม้กลางทุกทีนะ ไม่มีอะไรดีเท่าเอาตำรามากาง ตอนนี้ พูดก็พูดเถอะนะ เราซื้อพระไตรปิฎกมาชุดมานั่งอ่าน ถ้าภูมิปัญญาเราไม่จบ อภิธรรมอ่านมันก็ได้แค่ มีอวิชชาจึงมีสังขารมีสังขารจึงมีวิญญาณได้แค่นั้นแหละครับ จริงไหมฮะ เอา มันแค่นั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านอ่านเอาเอง แต่ก็มาถึงโอ้ใครจะช่วยอธิบายให้ท่านละ จึงต้องมีวันนี้ไง จึงต้องมีอย่างนี้ นะ เอาตกลง เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารนี่หลักนะฮะ ตกลงเรารู้จักอวิชชาแล้วนะ รู้จักอวิชชาแล้วเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารคำว่าปัจจัยคืออะไร อวิชชารู้จักแล้ว ต้องรู้จักคำว่าปัจจัยด้วย ปัจจัยคือสิ่งที่ช่วยสนับสนุน สิ่งที่ช่วยเกื้อกูลสิ่งที่ช่วยส่งเสริมสิ่งที่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูหรือสิ่งที่ช่วยให้เกิด เรามีเมล็ดมะม่วงอยู่ หนึ่งเมล็ดนะฮะ เราเอาเมล็ดมะม่วงมาวางบนโต๊ะเนี่ยมะม่วงมันขึ้นไหมฮะ เมล็ดมะม่วงเป็นเหตุให้เกิดต้นมะม่วงใช่ไหมฮะ เราจะบอกอ้าวก็เมล็ดมะม่วงก็เป็นเหตุให้เกิดต้นมะม่วง ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง เม็ดมะม่วงเป็นเหตุให้เกิดต้นมะม่วงถูกต้อง แต่เม็ดมะม่วง ต้องอาศัยปัจจัย จึงจะเกิดเป็นต้นมะม่วงได้ นี่ครับปัจจัยสิ่งที่ปัจจัยคืออะไรปัจจัยคือสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเกื้อกูลให้เมล็ดมะม่วงเนี่ยงอกขึ้นมานั่นคืออะไรครับดินน้ำปุ๋ยอากาศคนไปปลูกอะไรหลายอย่างนะ นั่นคือปัจจัย แต่ปัจจัยไม่ได้หมายความว่าสตังค์นะ ฉะนั้นอวิชชาเนี่ยเป็นปัจจัย อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เราจึงต้องรู้จักอวิชชาซะก่อน พอรู้จักอวิชชาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าสังขารมี เพราะ อวิชชามี ถ้าไม่มีอวิชชาสังขารก็เกิดไม่ได้สังขารก็มีไม่ได้ ส่วน อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารอย่างไร พบกันตอนบ่ายครับนะฮะตอนนี้จบการบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับกับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ท่านอุบาสกอุบาสิกาติดตามรับชมในขณะนี้ทุกท่านครับ ส่วนของธัมมะที่เรายังจะต้องศึกษาต่อ ก็คือเรื่องของอวิชชาคืออะไร ปัจจัยคืออะไรแล้วก็สังขารคืออะไร ทั้งสามคำถามนี้ เราได้ทราบคำถามที่หนึ่งแล้วนะฮะ อวิชชาคืออะไร อวิชชาไม่รู้ความเป็นจริง8ประการ แล้วใน8ประการนั้นก็ล้วนเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้า ความเป็นไปของขันธ์ห้าในอริยสัจสี่ ความเป็นไปของขันธ์ห้า ในอดีต ความเป็นไปของขันธ์ห้าในอนาคต ความเป็นไปของขันธ์ห้าทั้งในอดีตและอนาคต และก็ที่เรายังไม่รู้กันแน่นอนก็คือ ความไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาท ฉะนั้นการศึกษาของเราในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณามนสิการ หลังจากตรัสรู้แล้ว ใช้เวลาพิจารณาถึง7วัน 7 วัน 7 คืน ในส่วนของที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณานั้น เราก็จะน้อมนำมาศึกษา เพื่อที่จะได้ ขจัด อวิชชาที่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท ออกไปได้อีกด้วย ไม่รู้ขันธ์ห้าแล้วเรารู้ซะนะไม่รู้ขันธ์ห้าในอดีตอนาคตเราก็รู้ซะ พยายามปลดเปลื้องเอาอวิชชาออกไปจากใจให้ได้ ขันธ์ห้านี่สำคัญมากครับ เพราะขันธ์ห้าเป็น อริยสัจจะนะครับ เรียนมาแล้วใช่ไหมครับ ความเป็นอริยะมีอยู่สี่อย่าง ทุกข์คือขันธ์ห้าก็เป็นอริยะ และก็สัจจะด้วย ทุกขสมุทัยก็เป็นอริยะและก็เป็นสัจจะด้วย ทุกขนิโรธก็เป็นอริยะและก็เป็นสัจจะด้วย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นอริยะและก็เป็นสัจจะด้วย ยึดหลักไว้ตรงนี้นะครับสี่ประการ ถ้าเราเข้าใจหลักสี่ประการนี้ได้ ก็เท่ากับว่าเราลดอวิชชาไปได้ครึ่งหนึ่ง อวิชชาไม่รู้ความเป็นจริง8อย่าง รู้อริยสัจสี่สักสี่ข้อเหลืออีกสี่ ฉะนั้นใครจะลดอวิชชาได้มากได้น้อย ผมก็ว่าเราเริ่มเข้าใจได้บ้างแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ลดอวิชชาก็น่ากลัวนะครับ อวิชชาหรือโมหะนี่ เป็นอกุศลธรรมานะ เป็นธรรมะฝ่ายบาป เป็นธรรมะฝ่ายอกุศล โดยเฉพาะอวิชชานั้นเป็นรากเหง้าของบาป รากเหง้าของอกุศล นำให้เกิดทุกข์ นำเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ด้วย และก็นำไปสู่ทุคติอบายภูมิ ผู้มากไปด้วยอวิชชามากไปด้วยโมหะ ดับ ด้วยอวิชชาดับด้วยโมหะ นั่นหมายถึงชีวิตนะฮะ ดับพร้อมกับอวิชชาดับพร้อมกับโมหะ คติของผู้ที่ดับพร้อมกับอวิชชาดับพร้อมกับโมหะก็คือเกิดเป็น เดรัจฉาน เดรัจฉานกับมนุษย์นี่อันไหนมากกว่ากันครับ ลองสังเกตดูดีนะฮะบ้านเราอยู่กัน 2-3 คน 5 คน 10 คน เดรัจฉานกี่ตัวครับ เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ แต่ในความที่มีเดรัจฉานที่บ้านเราเยอะ เยอะอย่างรู้เยอะอย่างเข้าใจหรือ ไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจ นี่ครับ แต่ขอให้เราได้เข้าใจนะครับคติของการเกิดเป็นเดรัจฉานก็คือโมหะ หรืออวิชชา ถ้าหากว่าเราเป็นนักปฏิบัติแล้วผมก็จะบอกให้ทราบเลยนะครับว่าการปฏิบัติทำให้ปัญญาเกิดหนึ่งครั้ง ลดอวิชชาได้หนึ่งครั้ง ทำให้ปัญญาเกิด10 ครั้งก็ลดอวิชชาได้10 ครั้ง ระยะทางเดินจากศาลา บารมีไปถึงสระน้ำเนี่ยผมเคยลองเดินดู9มาตรฐานเนี่ย609ไป600กลับ600ได้ 1,209 เหมาะกับการบริหาร ทุกเช้าเดินนะฮะ ทีนี้เราจะทำไงให้มันมีกำไรมากกว่าเดินบริหาร ก้าวหนึ่งได้ปัญญาก้าวที่สองได้ปัญญา609ปัญญาเกิดทั้ง609ไป609ปัญญาเกิด600ครั้ง ลดโมหะได้เท่าไหร่ครับ600กลับมาอีก600ได้ปัญญาอีก600ลดโมหะได้อีก600ทั้งไปแล้วก็ทั้งกลับ ปัญญาเกิดได้ 1,200 ครั้ง ลดโมหะได้ 1,200 ครั้งเหมือนกันครับ นี่คือกำไรของชีวิตที่เราคิดไม่ถึงว่าเป็นไปได้เหรอ ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ นะเรียนแล้วก็รู้เพราะการหยั่งลงนะหยั่งลงรู้ความเป็นจริงของรูปนั่งได้ครั้งหนึ่งปัญญาเกิดได้ครั้งโมหะก็เกิดไม่ได้ครั้งหนึ่ง ทุกก้าว มีความรู้สึกว่ารูปเดิน รูปเดินรูปเดินตลอด609ปัญญาก็จะเกิดต่อเนื่อง600ครั้ง อวิชชาก็เกิดไม่ได้600ครั้งเหมือนกัน เพราะธรรมะสองอย่างนี้เป็นปฏิปักษ์กัน ถ้าปัญญาเกิดโมหะ เกิดไม่ได้ ถ้าปัญญาไม่เกิดโมหะก็เกิดได้ถ้าเราดูตรงนี้ น่ากลัวนะฮะชีวิตของการครองเรือน น่ากลัวครับ ชีวิตของการครองเรือน นั่งก็ไม่รู้ว่าใครนั่ง นอนยืนเดินก็ไม่รู้ใครนอนยืนเดิน เมื่อไม่รู้ความเป็นจริงของการนั่งการนอนการยืนการเดินว่าใครนั่งใครนอนใครยืนใครเดินก็เสร็จใครฮะ อวิชชาเสร็จโมหะหมดเลย ตรงนี้ ถ้าเราเอามาพิสูจน์กันนะฮะ ก็จะเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น เห็นที่จะแม่นแท้เลย เพราะการเกิด ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านบอกว่าเหมือนเขาโค ตายแล้วไปสู่ทุคติอบายซะเนี่ยเหมือนขนโค อุปมาเปรียบเทียบนี้ พอจะเห็นได้ไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีหลักวิชาในการตัดสินคำสอนพระพุทธเจ้าตรงนี้นะมันจะเป็นไปได้ยังไง ขนโคเท่าไหร่นับไม่วัดไม่ไหวแต่เขาโคนับได้เพียง2โคตัวหนึ่ง น่ากลัวนะครับ พอเรามาเรียนถึงการทำงานของจิตใจที่เกี่ยวข้องกับปัญญาครั้งหนึ่งเกี่ยวข้องกับ อวิชชาหรือโมหะครั้งหนึ่ง ขาดปัญญาอวิชชาโมหะเกิด มีปัญญาอวิชชาโมหะเกิดไม่ได้ แล้วลองมาคำนวณดูสิครับวันหนึ่งเราทำให้ปัญญาเกิดได้กี่ครั้ง วันหนึ่งเราทำให้ปัญญาเกิดได้กี่ครั้ง บางทีไม่ได้เลยสักครั้งนึงนะฮะ ในการดำรงชีวิตเนี่ยนะ มีแต่อยู่กับโมหะ อยู่กับเราอยู่กับตัวเราอยู่กับของเรา โอกาสที่จะให้ปัญญาเกิดน้อยเหลือเกินครับ ตอนนี้ เราเรียนแล้ว เข้าใจแล้ว รู้จักอวิชชาแล้ว มันมีจังหวะหนึ่งพอนั่งปุ๊บรูปนั่งแล้วเว้ยนี่พูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยอยู่คนเดียว เรา ใครไม่ได้ยินรูปนั่งเลยเว้ย รูปยืนแล้วเว้ย พอเอนหลังนอนก็อ่ะรูปนอนแล้ววะ ได้นะ รู้ว่ารูปนอนครั้งหนึ่งรู้รูปนั่งยืนเดินครั้งหนึ่งก็ ปิดอวิชชาโมหะไม่ได้เกิดไม่ได้ครั้งหนึ่ง อันนั้นขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของแต่ละคนเอาความรู้เนี่ยมาทำให้ปัญญาเกิดทำให้ปัญญาเกิดและปัญญาเกิดแต่ละครั้งเนี่ย ลัดนิ้วเดียวเป็นไงครับ ลัดนิ้วเดียวเนี่ยจิตแสนเกิดได้เกิดแสนโกฏขณะ แหมพูดถึงเรื่องลัดนิ้วเดียว พูดออกทางวิทยุ พลมสองยันกรอบ คนที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ เขารับได้เขาโทรศัพท์มาลัดนิ้วเดียวนะหมายถึงเอายางรัดนิ้วใช่ไหม เอาเห็นไหมคนเราเนี่ย เขาหมายถึงเอายางรัดนิ้วใช่ไหมแล้วมันจิตเกิดได้กันตั้งแสนโกดกัน เอารัดนิ้วอ่ะเขาภาษาท้องถิ่นเขาอ่ะเอายางรัดใช่ไหมพับไปยางรัดนี่เอายางรัดนิ้วใช่ไหม โอ้โหขำกลิ้งเลย ขำอยู่ในใจนะฮะ เพราะฉะนั้นภาษาเราพูดเนี่ยรัดนิ้วก็แป๊บหนึ่งใช่ไหมรัดนิ้วแป๊บหนึ่งรัดนิ้วแม่ไอ้อย่างนี้ เนี่ยเวลาเราออกทางทีวีหรือพูดอย่างเงี้ยเราผมรัดนิ้วเดียวแป๊บหนึ่งมันเร็วใช่ไหม มีคนถามมา ว่าอาจารย์พูดรัดนิ้วเดียวผมไม่เข้าใจ กระพริบตาครั้งเดียวได้ไหมได้ ใกล้เคียงกันไหมครับแป๊บหนึ่ง ใกล้เคียงกันกระพริบตาครั้งหนึ่ง จิตเกิดได้แสนโกฏขณะ นั่นหมายความว่าภาวะจิตของคนเราเนี่ยเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับเนี่ยจิตเกิดดับไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วความเกิดดับของจิตที่เกิดดับอย่างรวดเร็วนี้ไม่มีอะไรจะเทียบไม่มีอะไรจะเปรียบได้เลยไม่มีอะไรจะ เกิดดับได้เร็วเท่ากับจิตไม่มี ก็โดยประมาณนะว่าแสนโกฏไม่ใช่โกฏเดียวนะ ไม่ใช่ร้อยโกฏนะไม่ใช่พันโกฏไม่ใช่หมื่นโกฏนะแสนโกฏขณะ และเราเรียนศึกษาอภิธรรมแล้วเราก็ทราบว่าจิตเกิดหนึ่งขณะ ถ้าเป็นกุศล ปฏิสนธิในสุคติได้ชาติหนึ่ง ถ้าเป็นอกุศลก็ไปสนธิ ในทุคติได้ชาติหนึ่ง แสนโกฏขณะก็เท่ากับแสนโกฏชาติ แสนโกฏชาติฉะนั้นเราเนี่ยให้ปัญญาเกิดได้ลัดนิ้วเดียว เราจะปฏิสนธิในภพที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยถึงแสนโกฏชาติ แสนโกฏชาติฉะนั้นเดินก้าวไป 1,209 นับไป600กลับมา609เป็นการก้าวไปพร้อมด้วยปัญญาเกิดแล้วก็ดับปัญญาเกิดแล้วก็ดับ ก้าวหนึ่งได้แสนโกฏชาติ609เอา600คูณด้วยแสนโกฏ ภพชาติเราได้เท่าไหร่ครับ นับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านใน คัมภีร์ ชื่อจำไม่ได้ที่ คัมภีร์ วิมานวัตถุ เปตวัตถุ ผู้ที่ทำบาปแล้วก็ต้องไปเกิดในนรกในอบายในทุคติผู้ที่ทำบุญแล้วไปเกิดในสุคติเนี่ย และไปอ่านในประวัติของ อัครสาวกของพระพุทธเจ้าอิสีติมหาสาวกหรือสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนที่จะนิพพานเนี่ยเขาจะ รายงานตัวเนี่ยนั่นคือหมายความว่า กล่าวอุทาน ต่อหน้าพุทธเจ้าเพื่อปลื้มใจที่ได้มา สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็คิดถึงอดีตว่าได้ทำบุญอะไรที่จะได้มาเป็นพระอรหันต์ ก็นางหรือว่าผู้ที่เป็นสำเร็จเป็นอรหันต์ก็จะเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งนะ ก็ได้พบพระพุทธเจ้า และหลังจากพบพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย92 กับ 100 กับ 1,000 กับ 10,000 กับแสนกับเขาไม่เคยไปทุกขติอบายเลย ผมเคยบอกไว้ใช่ไหมครับท่านทั้งหลาย ถ้าท่านจะทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาเนี่ย ขอให้ท่านตั้งความปรารถนาขอให้พบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ขอให้พบพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ขอให้ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขอให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะที่พระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่แสดง นี่คือสุดยอดปรารถนานะฮะเพราะผมอ่านในประวัติของสาวก แต่ละท่านละท่านเราไปอ่านดูกันนะครับประวัติของสาวกแต่ละท่านเนี่ย ได้ทำบุญอะไรไว้จึงได้มาเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ชาตินี้ ท่านจะเล่าให้ฟัง บางท่านเนี่ยถวายผลมะขามป้อมลูกเดียวนะฮะ ท่องเที่ยวอยู่ในแสนโกฏจักรวาลนะฮะ แสนโกฏอสงไขยนะ แล้วก็มาได้พบพระพุทธเจ้าครั้งนี้ครั้งสุดท้าย นั้นใครได้พบพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ถึงจะไม่มีที่รับรองว่าปิดทุกขติอบายแต่ดูประวัติแล้วเนี่ยไม่มีใครไปทุกขติอบายเลย ไม่มีใครไปเลยฮะ การแสนโกฏชาติแสนโกฏ อสงไขยชาติทั้งหมด ล้วนมีอานิสงส์จะได้พบพระเจ้าตลอดไป และมีโอกาสที่จะได้บรรลุ เป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้าไม่พระองค์ใดก็องค์หนึ่ง อันนี้สำคัญมากครับ ทุกวันนี้เราตั้งความปรารถนาอะไร ขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้มีที่ดินเยอะๆขอให้มีบ้านหลายๆหลัง หลังเดียวก็ถูไปหวั่นไหวอยู่เลย <laughs> จะเอาหลายๆหลัง เอามาหลังเดียวต้องไปจ้างคนเข้ามาเช็ดมาถูเนี่ยยังไม่เห็นโทษของการมีบ้านหลายหลังนี่ <laughs> นะ อยากมีรถหลายๆคันเยอะ แล้วแต่ หาประเสริฐไม่นะครับ ผมจึงบอกกับท่านทั้งหลายเวลาเราอ่านพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยโอ้ เราควรจะตั้งความปรารถนาขอให้ได้พบพระพุทธเจ้า อยากจนเข็นใจอะไรขอให้ได้พบพระเจ้า ปตาจารา นะ เดินแก้ผ้าเป็นบ้าด้วย หมดแล้วไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มแล้วเพราะเสียจริตพ่อก็ตายแม่ก็ตายลูกก็ตายผัวก็ตายหมดแล้ว ไม่มีที่พึ่งแล้วเสียใจ วิกลจริต เดินบ่นไปเรื่อย ผัวก็ตายลูกก็ตายพ่อก็ตายผ้าผ่อนหลุดลุยไม่รู้เรื่องของราว แต่เขาเดินหลงทางไปพบพระพุทธเจ้า คนบ้าเดินหลงทางนะเขาได้ไปพบพระพุทธเจ้าเลย คนที่ฟังธรรมะก็ไล่ออกไปไล่ออกไปใหญ่มาใหญ่มา พุทธเจ้าก็บอกปล่อยเขาให้เขาเข้ามา ทุกคนก็ปล่อยให้เขามา พระพุทธเจ้า กล่าวเพียงประโยคสองประโยค เธอจงมีเสถิดน้องเธอจงมีสติเสถิดน้องหญิง เท่านั้นเองครับ ความรู้สึกว่าไอ้คำว่าน้องหญิงนี่มันปลื้ม มันอุ่นใจมันมีความรู้สึกว่าเรายังมีพี่ชายอยู่ ลูกตายผัวตายใช่ไหมพ่อตายแม่ตายเรายังมีพี่ชายอยู่นี่ คืนสติเลยความอุ่นใจว่าได้ยินคำว่าน้องหญิงเท่านั้นเอง นะคำพูดที่ไปกระเทาะ นะทำให้เกิดแสงสว่างขึ้น มองดูตัวเองโอ้หมดแล้วผ้าผ่อนก็ทรุดตัวนั่งกอด นะอุบาสกอุบาสิกาก็โยนผ้าไปให้นุ่งบ้างห่มบ้าง ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าต่อไปสำเร็จเป็น อริยบุคคลนะ นั่นคือได้พบพระพุทธเจ้านะ ถ้าไม่ได้พบพระพุทธเจ้าก็หมดโอกาสที่จะได้สำเร็จเป็นอริยบุคคล เพราะฉะนั้นให้เราได้ให้เข้าใจเวลา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์รับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของท่านพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่อุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต